ก็เมื่อกี้เราก็ได้ยินได้ฟังเด็กชายบุญเหลือแล้วนะคะ จากเวอร์ชั่นของอาจารย์เสน่ห์ ทีนี้วันนี้ลองมาฟังเด็กชายบุญเหลือ เวอร์ชั่นของแม่โขงบ้างนะคะ
วันนี้น่าจะเป็นวันที่พวกเราได้ฟังเพลงนี้มากที่สุดในชีวิตเลยวันหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องให้กระหึ่มฮอนี่เลยนะครับ
เด็กชายบุญเหลือพายเรือมาซื้อน้ำมันตะเกียง
ขอบคุณ
เฮียเลี้ยงไว้ผมเอลวิสและฮิตรถมอเตอร์ไซค์
ขอบคุณ
เสมียนสมานทำงานอยู่ข้างเฉลิมไทย
ขอบคุณ
รถของในดำใหญ่โตกว่าใครใคร
ขอบคุณ
บรรทุกลำไยโอ่งไหและปลาเค็ม พลนิกรกิมงวนชวนเจ้าคุณปัดจะนึก ขับรถเปิดประทุนจนหัวแดง ขอบคุณเด็กชายบุญเหลือที่จุนเจือจนวันนี้ ขอบคุณอีกครั้งจากเอสโซ ขอบคุณเด็กชายบุญเหลือที่จุนเจือจนวันนี้ ขอบคุณอีกครั้งจากเอสโซ
คลาสสิกสุดๆนะเพลงนี้
หวังว่าจะพอจะไพเราะเพราะพริ้งสู้กับของอาจารย์เสน่ห์ได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดินไปไหน
เดินไปทำธุระส่วนตัว
<laughs> แหม